วันนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะฮะ ก็ได้ไปตรวจเยี่ยมกำลังพลตามแนวชายแดนนะครับ แล้วก็ไปตรวจจุดที่ทหารไทยไปทำลายกระเช้าของกัมพูชาบนภูมะเขือนะฮะ พร้อมกับขอให้ทุกคนเนี่ย ตั้งใจในการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติต่อไปนะครับ อันนี้คือภาพที่พลเอกอุกฤษบุญตานนท์นะฮะท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อวานนี้นะฮะ8 ตุลาคม เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพนะครับไปตรวจเยี่ยมกำลังพลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะฮะ จุดแรกที่ไปคือปราสาทตาควายที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีการรับฟังสรุปภารกิจจากหน่วยนะฮะโดยเฉพาะจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ในการสร้างถนน ก่อนมีการมอบสิ่งของแล้วก็ให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าแนว
เนี่ย ครับ สตก นี่นันเรศวรครับ นเรศวรงาน ชดครับ นั่นแหละปชดอยู่ที่เชียงรายครับแม่ฟ้าหลวงครับตรงนั้นก็ไม่น้อยนะครับ ตรงนั้นก็ไม่น้อยใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ต้องให้มากขอบคุณนะครับ ดูแลน้องๆนะ สู้ๆนะครับ ทุกคนนะ
จากนั้นท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางไปที่ภูมะเขือด้วยนะครับ ที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะฮะเพื่อรับทราบภารกิจของหน่วยนะฮะได้แก่หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่3ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกรมการสื่อสารทหาร หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และกอง 6 ศูนย์รักษาความปลอดภัย วางแผนแนวคิดการปฏิบัติของหน่วยต่อไปในอนาคตนะฮะ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านก็ไปตรวจดูจุด ที่ทหารไทยทำลายกระเช้าขึ้นภูมะเขือของกัมพูชาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งยังมีกองซากเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างนะครับ
อ๋อมันยังจ่อแค่นี้เอง
ครับ
เห็นราคาที่เขียวราคาเขียวนั่นคืออะไร มันยังอยู่ไหม
ช่วงหลัง ไม่อยู่แล้วครับ
เราลงไปถึงประมาณ100 กว่าเมตรใช่ไหม
ครับ
ไม่ถึงนั่นนะไม่ถึงครับ
ผมเอาลวดหนามกันมันขึ้นมาก่อนเองแต่ถ้ามีโอกาสเราก็เปิดเดินลงไปข้างล่างกัน
อ๋อไป แต่ตอนนี้เอาลวดหนามไปกันตรงนั้น
ครับ
รูปตรงที่เก่าเลยนะครับถ่ายรูปเนี่ย แสดงว่าตรงนี้มันก็คือโครงสร้างบันได
ใช่
หรือว่าโครงสร้างของไอ้ตัว
กระเช้าจะไปนู่นด้านนึงอันนี้บันไดจะขึ้นมาพักนี้ครับแล้วหักขึ้นมานี่
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เน้นย้ำให้ผู้บังคับหน่วยเตรียมความพร้อม ของทรัพยากรที่มีอยู่ให้สามารถรับมือต่อสถานการณ์อยู่เสมอนะครับ ภายใต้ความปลอดภัยของกำลังพลที่ปฏิบัติงานเป็นสำคัญ แล้วก็ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารและผลการหารือในเวทีระดับต่างๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ด้วยนะครับ เพื่อนำมาขับเคลื่อนงานตามนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพ และท่านก็ยังขอให้ใส่ใจกำลังพลในทุกระดับ พร้อมกับพิจารณาเรื่องการบริหารจัดการกำลังพลเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันในการรักษาอธิปไตยความมั่นคง บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ขณะเดียวกันวันนี้นะฮะพลเอกอุกฤษท่านก็พาคณะลงพื้นที่ไปฐานปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ก็ไปดูการก่อสร้างยุทธวิธีเส้นทางผิวจราจร แล้วก็รับฟังสรุปจากหน่วยต่างๆนะครับ และเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนช่องอานม้าที่อำเภอน้ำยืนด้วยนะฮะที่อุบลนะครับ ก็ไปให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าแนวนะครับ แล้วก็ได้ขอให้ทุกคนละฮะ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกนายนะฮะ ให้ร่วมกันรักษาอธิปไตยความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาครับ
คุณผู้ชมยังจำหลวงตาสุดได้ไหมคะ หลวงตาสุดนานละแต่ว่าเชื่อว่าคนหลายคนยังจำได้ที่เขาเป็นพระสงฆ์อ่ะแล้วก็ออกมาไลฟ์สดสนับสนุนทหารกัมพูชาแล้วบอกเกลียดคนสุรินทร์สุดท้ายต้องถูก ระหกระเหินไปอยู่กัมพูชาจนบางคนแซวกันว่านี่แหละนาตาชาตัวจริง
แล้วกัมพูชาเขาก็ให้ออกจากประเทศไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกเหมือนจะสนับสนุนที่มีภาพจับมือกันแล้วกัมพูชาก็หาว่าเป็นไส้ศึกให้ออกจากประเทศไป ล่าสุดหลวงตาสุด อัดคลิปค่ะ
ครับ
บอกจะปิดร้านกาแฟของคนสุรินทร์ที่ไปเปิดที่กัมพูชา
เป็นร้านอาหารของ คนไทยที่มาเปิดในกัมพูชา ผมก็ให้เกียรตินะ ผมไม่เคยกลั่นแกล้ง แต่ ถ้าคนไทยยังด่าผมทุกวันทุกวันอยู่อย่างนี้ ร้าน เนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกครับ หลายสาขา ในกัมพูชา ปิดตัวลงแน่นอนครับ
แสดงว่ายังอยู่กัมพูชาเหรอ
ยังอยู่กัมพูชา
หรือตอนนั้นพอมันมีเรื่องอะไรนะที่ทำเป็นเหมือน AI เป็นสายลับปลอมตัวเป็นพระไปอยู่กัมพูชาแล้ว
คนไทยที่มาเปิดในกัมพูชา
อันนั้นมันก็ ข่าวเราก็ไม่รู้จริงไม่จริงเรื่องที่ว่าโอ้กัมพูชาก็เลย
ผมไม่เคยกลั่นแกล้ง
ให้ออกจากประเทศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เหมือนโดนจากฝั่งไทยเราปั่นจนเริ่มกังวลเริ่มงงเหมือนกัน
คนไทยยังด่าผมทุกวันทุกวันอยู่อย่างนี้
แต่เอาเป็นว่าพอหายเงียบไปพักหนึ่งเอาวันนี้ปรากฏคลิปว่าเขายังอยู่แถวกัมพูชานั่นแหละ
เขายังเป็นพระอยู่ไหมคะ
ก็เนี่ยยังห่มผ้าเหลืองอยู่ก็ไม่รู้ยังไง
แต่เวลานี้ไม่จำวัดเข้าวัดสวดมนต์ทำกิจของสงฆ์อะไรเงี้ย
ไม่รู้ไปหาวัดอยู่ที่กัมพูชาหรือเปล่า
หลวงตาสุดอายุ 61 แล้วนะคะก็เคยเป็นพระนักเทศน์ชื่อดังในพื้นที่อีสานใต้
เป็นร้านอาหารของ คนไทยที่มาเปิดในกัมพูชา
ในอดีตเนี่ยจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ไม่ไหวต้องระหกระเหินไปขออาศัยอยู่ที่กัมพูชาเพราะหลวงตาสุดเนี่ยออกมาไลฟ์สนับสนุนให้ทหารกัมพูชา
ผมก็ให้เกียรตินะ ผมไม่เคยกลั่นแกล้ง ถ้าคนไทยยังด่าผมทุกวันทุกวันอยู่อย่างนี้
ยิงปืนใหญ่มาที่สุรินทร์เลยเพราะเกลียดคนสุรินทร์
อยู่ไม่ได้หรอกครับ
โอ้ วันนี้เพจชุมชนคนสุรินทร์ก็เลยโพสต์คลิปหลวงตาสุดขณะอยู่หน้าร้านกาแฟที่เป็นร้านคนไทยที่เขาไปเปิดอยู่กัมพูชาแล้วก็มีหลายสาขาด้วยค่ะ ก็ขู่บอกถ้าคนไทยยังตามด่าผมอยู่ทุกวันแบบนี้นะ
เป็นร้านอาหารของ
เดี๋ยวร้านนี่อยู่ไม่ได้หรอกปิดแน่โอ้โห
คนไทยที่มาเปิดในกัมพูชา
ชาวเน็ตก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์แบบ
ผมก็ให้เกียรตินะ
เพจ
ผมไม่เคยกลั่นแกล้ง
บอกหลวงตาสุดเป็นผู้ครองศีลครองธรรม
แต่เป็นร้านอาหารของ
มีพฤติกรรมข่มขู่ธุรกิจคนไทยในกัมพูชาได้ด้วยหรอ
คนไทยที่มาเปิดในกัมพูชา
ไม่เหมาะหรือเปล่า
ผมก็ให้เกียรตินะ
เนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคำพูดของพระอย่างเงี้ย
ผมไม่เคยกลั่นแกล้ง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้ยังเป็นพระอยู่ไหม
แต่ ถ้าคนไทยยังด่าผมทุกวันทุกวันอยู่อย่างนี้
ไอ้คลิปเนี่ยที่เพจเขาโพสต์เนี่ยโพสต์วันนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
ร้าน
แต่คลิปเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะ
เป็นร้านอาหารของ คนไทยที่มาเปิดในกัมพูชา
ทุกผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวจากท่าน
ผมก็ให้เกียรตินะ
อดีตแม่ทัพภาคที่2หน่อยนะฮะปัจจุบันท่านเป็นที่ปรึกษาของผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
ผมไม่เคยกลั่นแกล้ง แต่
พลโทบุญสินพาดกลางนะครับ
ถ้าคนไทยยังด่าผมทุกวันทุกวันอยู่อย่างนี้
แม่ทัพกุ้งนะครับ
ร้าน
วันนี้ท่านก
เป็นร้านอาหารของ
็ เดินทางไปที่กองบัญชาการกองทัพบกนะฮะ
คนไทยที่มาเปิดในกัมพูชา ผมก็ให้เกียรตินะ
ที่ถนนราชดำเนินกรุงเทพนะครับ
ผมไม่เคยกลั่นแกล้ง
หลังจากเมื่อวานท่านก็เริ่มทำหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจของกองทัพนะฮะ ตามภารกิจที่ผบ.ทบ.มอบหมายให้นะครับ วันนี้นักข่าวก็ได้ไปถามท่านแม่ทัพกุ้งนะครับท่านบอกว่าวันนี้มาทำงานเป็นที่ปรึกษาผบ.ทบ.ก่อนหน้านี้ได้รับนโยบายจากผบ.ทบ.โดยได้รับงานมอบหมายงานด้านมวลชน โดยให้แม่ทัพกุ้งเนี่ยเป็นผู้ดูแลทั้งหมดเหมือนเดิมนะฮะเพื่อสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชาติ ซึ่งในช่วงปลายเดือนนี้นะครับมีสถานศึกษาเชิญไปบรรยายให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาอีกหลายแห่งรวมถึงหน่วยงานราชการด้วย ซึ่งงานต่างๆที่เชิญมาผู้บัญชาการทหารบกจะพิจารณาเป็นครั้งๆไป ส่วนการเดินทางมาทำงานที่กองทัพบกก็คงไปไปมาๆ เพราะว่าต้องลงพื้นที่ด้วย พลโทบุญสินยังบอกนะครับบอกว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยตอนนี้รู้สึกทำงานหนักกว่าในชีวิตราชการอีก
อืม
แทบไม่ได้พักเลย
ค่ะ
หลังจากวางปืนไปแล้ว นะจากสายบู๊ตอนนี้ก็มาเป็นวิทยากรบรรยาย
ชีวิตหลังเกษียณต้องปรับตัว
อยู่ น่าจะหนักกว่าเก่าอีก
หรือว่า
ไม่ได้พักหรอก
ทำไมอะ
นี่ก็ได้ไง FC ตาเขียวตาบวมอยู่
อันนี้ก็งานก็ไอ้นี่กว่าเราไม่ต้องไปจับปืนอะไรเหมือนตอนนี้นี่แล้ว
ก็ให้สายบู๊เข้ามาไป
เอออันนี้เราเน้นมวลชนลุก
ไม่รับเป็นสิ่ง อยู่กับพี่น้องให้ความอบอุ่นกับพี่น้อง
ครับ โอเค
โอเคนะ
ได้ครับได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับเก่ง
ท่านผู้ชมก็ ส่งข้อความเข้ามาเยอะ
ค่ะ
นะฮะ รอ QR อยู่น้อง
กดได้เลยนะคะมีแอดมินทำลิงก์ให้แล้วกดได้เลย
คือวันนี้
อ้าวเหรอ ในลิงก์ YouTube ก็มีนี่ใช่ไหมคะ
เรา ขอรอท่านผู้ชมทางทีวีหน่อยกันแล้วกัน เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งประมาณ
อืม
4 ทุ่ม
ค่ะ
นะเราจะเจอท่านผู้ชมทางทีวีด้วยอยู่ด้วยกันถึง 5 ทุ่ม
ค่ะ
4 ทุ่ม 17นะ 4 ทุ่ม
อืม
17 นาทีจะเข้าข่าวทางทีวีด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมทางทีวีด้วยแป๊บหนึ่งคืนนี้มาดึกหน่อยนะ
อืม
รอแป๊บหนึ่งมาดึกหน่อยนะครับ
มีฟุตบอล